ฮัลโหล test 1 2 3นะฮะได้ยินชัดเจนหรือเปล่านะฮะระบบเช็คให้หน่อย ภาพชัดเจนไหมเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ สำหรับสมาชิกนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ พบปะพูดคุยกันก่อนนะครับ วันนี้มีรถ เข้ามาใหม่นะครับที่ พี่ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ที่ พี่เอจะมา รีวิวนะฮะวันนี้นะฮะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆสภาพ ป้ายแดงสภาพนางฟ้าครับผม ปกติ ที่นี่นะฮะ นอกจากเต็นท์เราแล้วไม่มีใครที่จะสวยเท่าน้องกุ้งนะครับ
อืม ขอบคุณค่ะ ที่รับไม่ได้นะคะ
เพราะว่า นอกนั้นมีแต่ผู้ชาย
อะไรที่ว่าจะชมจากใจจริงนะคะ
มีผู้หญิงอยู่คนเดียว แต่ทีนี้วันนี้มีคู่แข่งนะฮะก็คือรถสภาพนางฟ้านะฮะ น้องกุ้งที่ว่าสวยสวยกว่าน้องกุ้งอีกนะครับ
อันนี้ยอมอันนี้ยอม
อันนี้ต้องยอมนะครับน้องกุ้ง คือรถสวยสภาพนางฟ้าไม่หลักหมื่นนะครับผม
หนูก็ถึงหน้าตาไม่นางฟ้าแต่จิตใจนี่นางฟ้าเลยนะ
อันนั้นนะฉันเชื่อ <laughs> ไหนกุ้งเอามาสักพันสิ
ตอนนี้ตกกระเป๋านี่10 บาทก็ยังไม่ติดกระเป๋าเลยพี่เอ๋ หายอดก่อน
หายอดก่อนนะครับตอนนี้คือ จะบอกว่า ทีมงานทุกท่านก็ เก้าอี้นั่งไม่ค่อยติดนะ <laughs> หายอดกันจ้าละหวั่นเลยนะครับผม ทั้งลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แล้วเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าคอยเช็คคอยอัปเดตอยู่ตลอดนะครับว่า ขั้นตอนไปถึงไหนแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ตอนนี้กี่ท่านแล้วครับน้องกุ้ง
ตอนนี้ลูกค้า3 ท่านนะคะ
ครับผม สำหรับทั้ง3ท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับเดี๋ยว ได้5ท่านนะครับเดี๋ยวพี่เอจะพาเข้า สู่เนื้อหาสาระนะครับตอนนี้ก็พูดคุยกันก่อนนะฮะวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ ตอนเย็นก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่ร้อนนะครับผม แดดร่มลมตกนะฮะอากาศดีมากนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าไลฟ์สบายๆนะฮะคนถ่ายก็ ไม่ร้อนนะฮะคนพูดก็สบายๆนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวรอให้ได้5ท่านนะครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างดีก็ไม่ต้องรีบนะครับส่วน FC ที่มารอน้องกุ้งก็อย่าเพิ่งเรียกนะครับ
ที่เรียกแล้ว คุณแม่ค้านะ
เห็นไหมคะขอน้ำหนึ่งแก้ว น่ารักนะครับผม ให้ได้5ท่านก่อนนะครับผมวันนี้เราจะไปกันแบบไวๆนะฮะสาวกรถตู้นะฮะไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหรือคุณลูกค้าหรือว่าFC นะครับที่กำลังมองหารถยนต์แบบนี้นะฮะต้องรีบเลยนะครับผมแล้วก็ได้รถสวยสภาพป้ายแดงแล้วก็ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับผม
ก็
อันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่ารถ ไมล์หลักหมื่น
หายาก
หายากมากนะครับหายากมาก ไมล์แท้ไมล์หลักหมื่นเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับผมพูดง่ายว่าหายากนะครับผม และราคาก็ไม่แพงด้วยนะน้องกุ้งนะราคาไม่แพงด้วยนะครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย
ลูกค้ารับดอกเบี้ย 2.79 นะเริ่มต้น 2.79
อ่าฮะ ใช่แล้ว สำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตนะฮะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมเริ่มต้นที่ 2.79% 4 และ 5 ปีนะฮะ
ไม่พี่ประวัติใส่ก็ได้
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่แล้ว โอเคสิ้นเดือนนี้นะ
โอเคนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะฮะรถรุ่นนี้นะฮะประวัติใส ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นกันนะครับผมไม่ต้องเฉพาะคุณลูกค้าที่มีเครดิตเท่านั้น ขอเพียงแค่มีรายได้ cover กับค่างวดนะครับผมก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะครับผม
รถคันนี้เราจัดไฟแนนซ์ทำป้ายเหลืองได้ด้วยนะ
แล้วก็มีไฟแนนซ์นะฮะที่ ให้ทำป้ายเหลืองได้ด้วยนะฮะพูดง่ายๆว่าคุณลูกค้าสามารถเอาไปใช้ส่วนตัวได้หรือว่าจะไปวิ่งงานขนส่งได้เลยนะฮะโดยที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผมโอเคนะครับ
ท่านใดที่มองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับผม
โอเคลูกค้าบอกว่าผมอยากขนรถแล้วครับ
อ๋อ <laughs> โอเคงั้นเริ่มเลยนะครับผม
เราเข้าเรื่องเลย
ครับผม สวัสดีครับผมพบกับสมชายนะครับที่เต็นท์พอเพียง วายพีพี Auto นะครับผมพบกันนะฮะเวลายามเย็นเช่นเคยนะฮะซึ่งเต็นท์ของเรานะฮะจะไลฟ์สดนะครับผมเวลายามเย็นเช่นนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับขอแจ้งก่อนนะฮะว่าเต็นท์ของเรานะฮะอยู่ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่าถนนรามอินทรา 67 นะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะฮะซึ่งเราจะมีรถยนต์มือสองมากมายหลายแบบหลายรุ่นนะฮะมาให้คุณลูกค้าได้เลือกนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะพี่เอ๋ภูมิใจนำเสนอนะฮะนั่นก็คือ Toyota Commuter นะครับ เป็นรุ่น 3.0 เกียร์ธรรมดาดีเซลนะครับปี 2017 นะครับรถสวยสภาพนางฟ้านะครับผมไมล์แค่ 80,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับผมไม่แท้เช็คศูนย์ตลอดนะครับน้องกุ้งพาท่านผู้ชมมาดูสิครับว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงบ้างครับ
สวยมากค่ะพี่เอไฟนะคะ ดูจากไฟก่อนรถไฟปี 17 นะคะ สภาพการใช้งานคือ ถือว่าใช้งานน้อยนะพี่เอปกติใช้งานเยอะคือไฟจะเหลืองจะขุ่นนะ แต่อันนี้ยังใสกริบเลยนะพี่เอนะ
ใช่แล้วครับผมสีสันเต็มนะครับ รถสวยสภาพนางฟ้านะครับผมยางใหม่นะครับน้องกุ้งยางปี 20 แล้วก็ปี 21 นะฮะคุณลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม
โอเค พร้อมวิ่งพร้อมใช้งาน
ใช่แล้วครับผม โอ้รถสวยเลยนะฮะคุณลูกค้าที่กำลังมองหานะครับผมรถตู้ Toyota Commuter นะฮะไว้ใช้งานส่วนตัวหรือว่าไปไว้วิ่งงานนะฮะขอเรียนเชิญ คันนี้รับรองว่าถูกใจและก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม
อันนี้เราติดกล้องมาให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องกุ้งพาท่านผู้ชมไปดูภายในฝั่งนู้นสิ แทนแทนแทน
ใหม่มาก เบาะไม่ขาด
ไม่แกะกล่อง ครับผม
อ่ะเดี๋ยวหนูขอดู
มาดูในส่วนของข้างหน้ากันก่อนนะครับน้องกุ้ง
ข้างหน้าก่อนแล้วค่อยมาดูข้างหลังค่ะ
ครับผม อันนี้ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับน้องกุ้ง
จ้ะ ไม่ 80,000 เท่านั้น
ไม่แค่ 80,000 นิดๆนะครับผม
การันตีไม่แท้นะคะรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะ
ใช่แล้วครับผม มาพร้อมกับติดกล้อง
หน้าจอนะ
เป็นหน้าจอ DVD นะครับ Android นะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับผมคุณลูกค้าที่ถอยหลังก็สบายนะครับผม คันนี้คอนโซลหน้าเป็นยังไงน้องกุ้งบอกท่านผู้ชมสิ
ใหม่มาก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยพี่เอ
ครับผม
สภาพสวยนะ
ครับผมมาพร้อมกับความปลอดภัยคือแอร์แบ็กคู่ ABS นะครับผม โอเค
ในส่วนของเบาะด้านหน้าพี่เอ
โอ้โหจะบอกว่าเบาะด้านหน้าแล้วก็ข้างๆคนขับนั้นนะฮะ คือใหม่มากท่านผู้ชมคือไม่ได้วางอะไรเลยนะครับผม คือเบาะนี่สภาพ 100%
อันนี้พับยังไงคะเนี่ย
ตรงนี้นะครับน้องกุ้ง
อันนี้สามารถพับได้
ใช่ครับผม ได้ไหม นี่นะครับ
อ๋อ
เมื่อพับแล้วเขาจะเป็นที่วางแก้วนะครับน้องกุ้งหรือว่าใส่ของ นะครับผมพวกกุญแจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ปิดไว้ได้ ปุ๊บนะครับ
ในส่วนของแอร์พี่เอ๋คันนี้แอร์มีครบทุกตอนนะ
มีครบทุกตอนนะครับนอกจากข้างหน้าตรงนี้แล้วก็จะมีโซนข้างหลังครับ
แอร์หลังเนาะ
แอร์หลังนะครับพูดง่ายว่านั่งเย็นสบายทุกจุด นะครับผม
ต้องกลัวร้อน
ไม่ต้องกลัวนะครับผม เย็นฉ่ำ
เดี๋ยวมาดูในส่วนของ เบาะ อันนี้ใหม่ชัดๆช้าๆกันเลยค่ะลูกค้า ใหม่มากพี่เอ๋
ใช่ครับผม
ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ
ครับผมผมยัง
ปีกด้านข้างยังแข็ง
ไม่เข้าใจว่ามีคนนั่งหรือเปล่าครับข้างหลังเนี่ย
ฮะ
<laughs> คือไม่มีรอยถลอกปอกเปิกอะไรไม่มีเลยน้องกุ้งคือใหม่เหมือนแกะกล่องเลยนะฮะ
เดิม VIP เลยนะ
ครับผม
ลูกค้าสามารถเอาไปแต่ง VIP ได้เลยนะ
ใช่แล้วหรือถ้าคุณลูกค้าอยากได้แบบสภาพเดิมๆ original ก็ได้เลยเพราะว่าเบาะใหม่แล้วก็สะอาดน้องกรุ้ง
ใช่แล้วค่ะ เบาะแน่นตึงเปี้ยเลยพี่เอ๋
ใช่ครับผมถ้าเปรียบเป็น วัยรุ่นก็อายุประมาณ 17-18 นะฮะแน่นเปี้ยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อะไรจ๊ะ
เอ๊ะ ไปดูห้องเครื่องกันแล้ว
โอเคนะฮะ
ของเราการันตีรถสวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ
การันตี 100% นะครับผมคุณลูกค้า ทันแท้นะครับมาดูนะฮะไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับน้องกุ้ง
ฝากระโปรงไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะ
นะครับผม ใช่แล้วครับไล่ลงมานะครับเม็ดอาร์คสปอร์ตลงมานะฮะหัวใจของรถยนต์มือสองนะครับผม มีครบนะครับผม รถสวยเดิมนะครับผม
มีฝนปล่อยๆนะคะ
ใช่แล้วครับผมเดิมๆนะครับจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม
การันตี 100% เลยค่ะลูกค้า
ใช่แล้วครับผม ขอเรียนเชิญนะฮะคุณลูกค้าที่กำลังมองหานะครับ Toyota Commuter นะฮะไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือว่าไว้วิ่งงานนะฮะขอเรียนเชิญที่เต็นท์พอเพียง วายพีพี Auto นะครับผมโอเคนะฮะราคามาแล้วนะครับราคามาแล้วนะครับน้องกุ้ง ขอย้ำอีกทีนะครับผมคันนี้คือ Toyota Commuter นะฮะ 3.0 ปี 2017 นะครับราคา เพียงแค่นะครับตั้งใจฟังนะครับท่านผู้ชมนะฮะตั้งใจฟังนะฮะ3 2 1 <laughs> เปล่า
300,000 เองเหรอ
ไม่ใช่ให้ตั้งใจฟังก่อนนะฮะราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับผมราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับผม
มากเลยนะพี่สำหรับรถใหม่เท่านี้
ครับผมโปรโมชั่นของเราก็คือ ฟรีดาวนะครับออกรถ0 บาทนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ดูในไลน์นี้ออกรถ0 บาทฟรีภาษีฟรีพรบนะครับผมฟรีบริการฉุกเฉิน24 ชั่วโมง1 ปีเต็มนะครับ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะฮะ 10,000 กิโลนะครับผมแล้วก็ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ สามารถออกรถคันนี้ได้นะฮะคุณลูกค้าต้องมีรายได้รวมประมาณ 30,000 ขึ้นไปนะครับผม 30,000 ขึ้นไปก็คือคันนี้ค่างวดจะอยู่ประมาณ 16,000 บาทนะครับ72 งวดนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ตามนะฮะเรามีดอกเบี้ยสำหรับคุณลูกค้าสำหรับ คุณลูกค้าที่อยากออกรถ Toyota Commuter กับเรานะฮะเขาเรียกว่าดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมเริ่มต้นที่ 2.79% 4 และ 5 ปี แล้วก็ 2.99% 6 ปี 6 และ 7 ปีนะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่ดูแล้วนะฮะสนใจนะครับผม สำหรับพนักงานบริษัทนี้นะฮะน้องกุ้งเอกสารต้องใช้อะไรบ้างครับ
เอกสารง่ายมากเลยพี่เอพนักงานบริษัทนะคะสำเนาบัตรประชาชนนะคะ
ครับผม
บ้าน statement ย้อนหลัง6 เดือนแล้วก็สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ
ครับผมในกรณีที่ผู้เช่าซื้อคนแรกเงินรายได้ไม่ถึง 30,000 ไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะสามารถ มีเขาเรียกว่าหาคนมากู้ร่วมได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยากู้ร่วมหรือพี่น้อง
พี่น้อง
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะฮะสามารถกู้ร่วมเพื่อรวมรายได้นะก็สามารถออกรถได้นะฮะในกรณีที่เป็นเขาเรียกว่า อะไรนะกุ้งเป็นข้าราชการนะฮะเอกสารที่ต้องใช้มีแค่3อย่างนะครับผมก็คือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนนะครับผม
ถูกต้อง
ครับผมในกรณีที่คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะคุณลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลใจนะฮะสามารถออกรถกับเราได้เพราะว่าลูกค้าของเรานี่ส่วนมากจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับน้องกุ้งไม่ว่าจะเป็น แถบตะวันออกนะฮะไม่ว่าจะเป็นพัทยาระยองชลบุรีนะฮะปลวกแดงอะไรต่างๆก็มาออกรถที่เรานะฮะหรือจะเป็นภาคอีสานก็มีนะฮะขอนแก่นนะฮะจังหวัดอะไรอีกกุ้ง
ขอนแก่นอุบลโคราช
ขอนแก่นอุบลโคราชหรือว่า โซนแถวพระราม2นะฮะทางนู้นก็มีนะฮะ
มา
ลูกค้าเราพูดง่ายว่า
ค่ะ มาหมดเลย
ทั่วประเทศไทยนะกุ้งเนาะสามารถออกรถกับเราได้ ใช่แล้วครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่กดติดตามเราสามารถติดตามได้กี่ช่องทางน้องกุ้ง
สี่ช่องทางเพจ YouTube ที่เรากำลังไลฟ์ตอนนี้นะคะ TikTok เพจ
ครับผม
Facebook นะคะ แล้วก็ Line แอด
ครับผม สำหรับ LINE แอดนะฮะคุณลูกค้าพิมพ์ @ พอเพียง _autocar นะฮะ add ไลน์เข้ามาหรือพิมพ์ตามพี่อีเลยนะฮะ @porpiang นะครับ _autocar นะครับผมเขาเรียกว่า add ไลน์แล้วทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอกสารหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องตัวรถนะฮะรุ่นรถนะฮะว่าทำงานแบบนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเพราะว่าเอกสารแต่ละสาขาอาชีพนั้นใช้ไม่เหมือนกันนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ อย่างล่าสุดของหนูก็ลูกค้าอาชีพทำเกษตรกรนะ
โอเค ครับ
รถตู้ได้นะ
เกษตรกรก็สามารถออกรถตู้ได้นะฮะคุณลูกค้าพูดง่ายว่าคุณลูกค้า
ค้ขาย ออกได้หมดเลย
ใช่แล้วครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับดูแล้วนะครับดูแล้วอยากได้นะครับสนใจนะครับ ต้องรีบโทรเลยครับตอนนี้นะครับผมที่เบอร์ 0957507857 0957507857 และเบอร์น้องกุ้งครับ
0858120888 ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0882363636 ที่ปูค่ะ
โอเคนะครับขอย้ำอีกทีนะครับคันนี้คือ Toyota Commuter นะฮะ 3.0 ปี 2017 นะครับผมราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะโปรโมชั่นของเราก็คือฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับผมฟรีภาษีฟรีพรบ ฟรีบริการฉุกเฉิน24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับผมแล้วก็ฟรีออกรถ0 บาทนะฮะสนใจนะฮะคุณลูกค้าทัก inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าจะจองดูแล้วพี่ชอบแล้วจะจองได้ไหมทัก inbox หรือโทรเข้ามาได้เลยตอนนี้ครับผม
ใช่ค่ะย้ำนะคะย้ำพี่เอ๋ย้ำนิดนึงลูกค้ามีเครดิตหรือว่าประวัติใสนะคะรับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะลูกค้าทักมาได้เลยนะ
และที่สำคัญนะครับน้องกุ้งสำหรับคุณลูกค้าที่น้องกุ้งบอกไปเมื่อกี้นะฮะสำหรับคุณลูกค้าประวัติใสก็ตามหรือมีเครดิตก็คือจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะฮะโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะฮะ
ถึงสิ้นเดือนนี้
ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้า
ต้องรีบจองรีบจัดนะคะ
ต้องรีบจองรีบจัดนะฮะเพราะว่าโปรดีๆนั้นมีเวลาจำกัดนะครับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับผมโอเคนะฮะก่อนจากกันนะฮะพี่เอ๋และน้องกุ้งนะฮะขอฝากทีม คุณลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดทุก EP ของเรานะฮะแล้วพบกับเราใหม่นะครับใน EP หน้าสำหรับวันนี้พี่เอ๋น้องกุ้งและทีมงานพอเพียง วายพีพี ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ